นี่ครับ มันจะ ประมาณนี้ครับ
สวยแล้วครับ
ผมจะลงน้ำยาเป็นน้ำยา ที่มันข้นๆนิดนึงมันไม่ใช่
น้ำยา AEC แห้งช้า
แห้งช้าตัวแห้งช้าครับ มันจะเกาะกับผิวดี
ทาเพื่อลบขนแมวใช่ป่ะครับ
ทาเพื่อให้มันลงตามลึกตามซอกอะไรเงี้ย เราขัดก็จะขัดง่ายขึ้นเลยครับ
ครับ
การขัดเงามันจะ ขัดแล้วเงาเลยครับ รอให้แห้งแล้วก็ไปขัดเงา ได้เลยครับแต่
เป็นการเสร็จ
เสร็จครับ
เรียบร้อย